สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อหลังจากกลับมาแต่บ้าน น้องพลอยพี่น้องเอ้ย ก็สิพากัน เลาะตลาดแก้งกอกพี่น้องเอ้ยหาซื้อ แนวอยู่แนวกินเนาะไป สู่ครอบครัวพี่น้อง เพื่อมาฮอดตลาดก็จนค่ำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ค่ำแล้วก็จะปิดห้างมาแล้ว
โหพี่น้องร้านขายเสื้อผ้าก็จนปิดเบิดเนาะ
ท่านเลยพวกของกินเนาะ
ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ หาซื้อแนวกินพี่น้องเอ้ยเลาะตลาดแลง ไปพี่น้อง อ๋อยังอยู่ <laughs> พี่น้อง ผลไม้ <laughs> คนกะหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย
ปลายังมีอยู่
เลาะตลาดแลง ซื้อหยังบ่แล้วซื้อปลาบ่ พี่น้องใส่วัว ปิ้งย่าง
ไปนะคะ ตัวนี้15,000
อ๋อนี่พี่น้อง
สดๆด้วยนี่เนาะ
แม่นสดๆมากเลย
อันนี้ปลายังปลาตองมันเนี่ยหรือปลายัง
20,000อันนี้15,000
โอ้
โอ้พอซื้ออยู่ได้บ่เราเนาะ
พอซื้อ
หากมาพ่อแล้ว ปลาบัดเขาเองหากินเองไล่มองหักคอไว้อย่ามันไป
อันนี้ปลายังเนี่ย
ปลาสูด
ปลาสูตรอู้ปลาสูตร
ก้อยกระแซ่
มันตัวใหญ่แท้
บ่ก้างบ่ลายบ่
บัวหลายแล้วก็ปลาป่าของกลางลาย
เอาตัวอะไรก็
15,000
เอา
15,000 บ่ลาวอุดหนุนพี่น้องเลย
เมียใหม่เมียใหม่
ใหม่ๆฮะกลับมา
อ๋อพี่น้องปิ้งปลา
บ่ปลาเค็งเทศบ่เนี่ยนะ
ปิ้งละ3,000อ๋อพอซื้ออยู่ได้ ปิ้ง กินกับตำมะคุ่งบ่ลาว
สนใจที่ได้ตัวนี้ พี่เรียกว่าเมาปลาทำไมเนาะ
<laughs> ปิ้งกินกับตำมะคุ่งโอ้เข้ากันคัก
เช้าเหรอ แซ่บอยู่บ่ เอาออกโซ่เขาเลยก็ได้ โดยเอาออกเลยก็ได้
คือหมู่บ้านนี่เนาะเพิ่นนี่หาปลาตามแม่น้ำเซแม่น้ำหยังพี่น้องเอ้ย
บัก
บักบ่
นี่
อ๋อหาตามบักตามหยังเนาะ เพราะว่านี่ก็มัน เป็นแม่น้ำพี่น้องเอ้ยหาปูหาปลาก็สิง่ายเนาะ โอ้เบาเราเมาขนาดมื้อนี้
ซื้อมาไว้พี่น้องเอ้ยมันแบบ
แม่น
หาของกินกับค่อนข้างสิยากเนาะ ว่ามันเกลี้ยงปะ ซาลาเปา
ซาลาเปาโอ้เนี่ยไปฝากเด็กน้อย
ก้อนละ 3
ก้อนละ 3,000
เอา
พี่น้อง
มีใส่ยังเนี่ย เอาเผือกแล้วก็หมูสับ
ก้อนละ 3,000 กีบพี่น้อง
3 3 9 3 4 12
3 5 15
3 5 15เอาหาก้อน ผู้เจ้าก็หิวข้าวคือกัน
แม่นพอเฮากินกินเพอพี่น้อง
กินพวกมันลด
กินเพอกินก๋วยเตี๋ยวเนาะมันบ่อยู่ท้องพี่น้องเอ้ยไปเบิดมื้อ
ไปเบิดมื้อเบิดเวท
ตลาดแก้งกอกใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดใหญ่เนาะ เสียงค่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่จอนบ่มีไมค์เนาะไมค์ก็ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไมค์ก็บ่ค่อยดีปานใด ทางนี้สิเป็นโซนผลไม้พี่น้อง ซื้ออย่างได้ไปฝากเด็กน้อยมักเกี้ยงบ่
เอาไปฝากลูกดิ
แม่ โลเท่าไรมักเกี้ยงเนี่ย โล50
โอ้ มันคือปนกันได้เนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดตรุษจีนเลยได้เนาะ มาเกี้ยงรถลาย
เงินที่8นี่ก็เริ่มแล้วนี่วันที่8จะแม่น
18เดือนสิมาเนี่ย เอาไหม เอาบ่
หวานอยู่บ่ หวานซิมมึงดูบ่เรา
แกสิบแล้วเหรอ
ซิมมึงดู คำ
แม่ค้าใจดีบัดนี้คักแล้ว
บ่หวานบ่ซื้อนะ
เนาะ ครับครับ
หวานบ่
ได้ บ่
ร่วมกันได้บ่ ทั้งแอปเปิ้ลแอมยังไงได้ เอาแบบใด
มันนี่ร่วมได้ร่วมได้ก็มันนี่
เอาไปนี่บอนี่
เรื่องแล้วไหม
เปิด เลือกไหม
หาเราหักอยู่
ครับว่า
เดี๋ยวเราอันนี้ใส่น้ำ
ตัวนี้ใส่น้ำเนาะ เนื้อนี่หมักนี่คือเสียวหวาน
เปรี้ยวใส่น้ำ
ซื้อไปฝากเด็กน้อยพี่น้อง พวกจะกายโลเราไปจักนี่
ได้โลกับแถมเงินละพอ
เอ๊ะโลไฟแถมเลย
แถมเลยโอเค
คักคักไม่ค่า มาอุดหนุนมันเลยเลยบ่จอนเลย
โอเค
ไปเด้อ
ไปมาเลย
ไป
โอ้รอไปทางหน้าต่อ รอไปดูเผื่อมีของอยากได้โอ้บักม่วง
กินมะม่วงบ่
ม่วงขายยังไงม่วง
นี่
นี่พี่น้องบักม่วงก็มี
แล้วขายโลนึงเท่าไหร่
โลเท่าไหร่ม่วงโลละ 20
โลละ 20
เอาให้โลหนึ่ง เพราะช่วงนี้ไม่ได้ค่อยกินส้มพี่น้อง อ๋อ โลละ20,000 กีบเนาะ
เอาเชื่อนะเรียกว่าไปเชื่ออันพระเจ้าใช้เป็นธงน่ะ
แม่นแม่น
ที่ชิปพันน่ะ
สามหน่วยเนาะ สามหน่วยโล
สามหน่วยกับ 30
<laughs> ซาวโลละซาว โอเคโดยปะ ซื้อผลไม้แล้วก็เลาะต่อพี่น้องมาเลย ของหวานก็มีได้พี่น้องเนี่ย เนาะ
ตัด
ของหวาน เป็นข้าวปุ้นพี่น้องเลย
รู้ไหน
สุดเลย
ออกแล้ว
ไปรอกลับบัดเนี่ย ซื้อของแล้วสิพากันรอกลับพี่น้องมาเนี่ย คือมือฮอดเทือนกับพอดีค่ำเนาะ ทางนี้สิเป็นของไส้พี่น้องสิเป็นหม้อ สิเป็นหม้อเป็นกระติกน้ำทางนี้เนาะ ทางนี้สิเป็นโซนขายเสื้อผ้ารองเท้าพี่น้อง
ของแท้เลย
อืม
นั่นแม่ละครับชู้ว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มโอเคนี่
<laughs> เออส่งคักเลย <laughs> เออเจอผู้สาว
สาว
<laughs> เครื่องซอย
ได้หลายอย่างเติบเลย
ตอนนี้พากันยังกลับเลยพี่น้องเลย
ปลา
บ่จอนก็ได้มักม่วงแล้วก็มัก เกี้ยงพี่น้องเลยผลไม้ เบาลาวเพิ่นไปเมาปลาพี่น้องเลย หัวได้ปลายังแน่
ปลาตองมีปลาตองแล้วก็ปลา
อ๋อ
ยังปลาเค็งปลาโอ้ยหลายปลา
อ๋อหลายปลา ซื้อไป แช่ตู้ไว้พี่น้องเวลาบ่มีแนวกินเนาะพอได้ ออกมาเฮ็ดกิน อันนี้เป็นเมืองแก้งกอกพี่น้องเอ้ย แก้งกอกเมือง
นี่ตลาดเนี่ย
จำพรเฮา
ตลาดเก้งกอก
อ๋อเห็นเนาะ
นี่ตลาดเก้งกอก มีปลาขายยามแลงนี่หลายพี่น้อง
อ๋อมี
ถือครอบ
ถือพร้อมพี่น้องพอที่นี่เป็นตลาดปลาเนาะ มีปลาทุกชนิดพี่น้องเอ้ย พอได้ ต้องการเนาะ อันนี้เป็นตัวเมืองพี่น้องเอ้ยตัวเมืองแก้งกอกเฮา ทางด้านนอกเพิ่นก็สิขายมักโม่พี่น้องเอ้ยขายแตงโมเนาะโอ้ พี่น้อง เมื่อนี้สงสัยมีงานพี่น้องมีงานบุญเนาะได้ยินเสียงตู้เสียงหยังเพิ่นเปิด นี่ด้านนี้เป็นมักแตงโมพี่น้องเอ้ย หมูว่าเพิ่นขายจังไดเนาะมักโม
โมเด้อ
เนาะ ขายจังไดมักโมนี่
หน่วย10ก็มี20ก็มี50ก็มี
อ๋อหน่วย10ส่ำใด อ๋อนี่หน่วย10หน่วยยาวๆนี่เด้
อันนี้20
20
40ก็มี
อ๋อ หน่วย10สุกอยู่บ่นี่
โอ้
อ๋อรับประกันบ่
รับประกันบาทบ่
หวานบ่
บาทบ่
<laughs> บ่หวานก็ได้หน่วยน้อยๆนี่เด้อค่ะ
อีกตามมาหน่อยน้อยอันนี้มันสิบ่ไปตะกินนะเอาแล้วแบบนี้โลดนี่
อ๋อ แม่นแบบนั้นหวานเนาะถ้าหน่วยใหญ่ๆนี่เด้อค่ะ
ใหญ่ๆ35ใหญ่นี่ก็ 50
35 อ๋อไซส์ใหญ่สุดส่ำใด
กูลูกใหญ่เลย
อ๋อ เอาพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆหน่วย50มีตามราคาพี่น้องหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะ ใส่หน่วยซาวส่ำใด อ๋ออันนี้หน่วยซาวบ่ตัวเด็ก
ข้าวก็เอาไปขายแม่มันเจ้า
โอเคเอาหน่วยซาว นี่เอาหน่วยหนึ่งอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขาย 30 หน่วยเจ้า
นานๆได้กินที่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ค่อยกินดูหรอกเนาะแตงโมกะ หน่วย20,000พี่น้องเดี๋ยวอุดหนุนแม่เพิ่น
ขายแม่มันก่อน นะมัน
ขายเอามาเนาะ
แม่นขาย30บ่ได้สิขายแม่มัน
อ๋อ ปกติขาย30บ่แม่
แม่น
อ๋ออ่ะแม่เพิ่นรุดให้พี่น้อง20,000ขอบใจเด้อโดย ซื้อแตงโมมากินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแต่เหิงเลย
แซ่บได้หมด
อ๋อแซ่บบ่หวานบ่ หวานแม่ค้ารับประกันพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิพากันกลับเลยเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อในอยู่ในกินแล้ว ก็สิพากันกลับแต่วันนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก็เด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง